อ่อนบอกโล่งใจไปเลยว่าไม่ต้องใช้
เพราะว่าต้องยอมรับครับว่า1000 แสงสจออดปีนี้วันนี้ยังหาคู่ต่อสู้ไม่ได้เลย
ไม่เจอยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
ไอ้หนูน้องเอิญ
พญาราชสีห์อยู่เฉยๆวัดหาดไม่ต้องพูด
วันที่19ไปภาคมวยให้ที่20เมษายน
ของใคร ของใครนะ กำนันเป็นกำนันอีก3เป็นหมื่น
โอ้สุดยอดครับกำนัน
2ที่เป็น8ที่ลูก
อีกสอง
อีกสองเขาให้ 3,000 ไง
ใช่ถูกต้อง
น่าชื่นใจเนาะ ได้กำลังใจกับพี่น้องชาวเรือ
สารวัตรโบเอาสักพันไม่ต้องสารวัตรโบ
เพื่อเวสนามพร้อมครับกรรมการต้นทุนสั่งลงพาย
แดง
ปิ่นเพชรนาวา
น้ำเงิน1000 แสง ถ้าเกิดฟอร์มวันนี้ คนที่ชื่อมยมสงวนทรัพย์ เลขานวลจันทร์เรืองยกับก็มีความสุขนะครับฟอร์มพายเที่ยวแรก แต่ว่าสปป.ลาวนั้นไว้ใจไม่ได้ครับถ้าไม่แน่จริงไม่ค้าแข้งข้ามประเทศมาหา
ทีมงานของป๋าหน่วยนาวาศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละครับ คนไทยไปสอน เก่งฉกาจฉกันครับเบอร์1เบอร์2สปป.ลาว
ไม่รู้ว่าตีไม่มีวันตายจะคุมมาได้อย่างไร
แต่นี่ตีไม่มีวันตายท้ายเพชรศรีนิล ปีนี้
ออกมาแล้ว
ยังไม่มีใครยอมใครเลยเว้ยบอกได้เลยว่าการศึกยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารว่าอย่างนั้นร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีปิดเพชรนาวาปิดเพชรนาวาร่องน้ำแดงเสียจิ๊ดเสียจิ๊ดวัดดอกพับดอกพับอยู่ร่องน้ำแดงพายกับเรือไม่ธรรมดาของสจอไม่ยอมสงวนทรัพย์เลขานวลจันทร์เริ่มจะกลับบอกว่าบ้านไม่ธรรมดาอยู่ว่าอย่างคอยเตือร่องน้ำแดงร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำเงิน1000 แสงเริ่มจะแดงแสงหนีแล้วแสงหนีแล้วดูสิว่าไอ้ตีไม่มีวันตายมันจะคุมได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้รองน้ำสีน้ำเงินเริ่มได้เปรียบเล็กน้อยที่ปานกลางในน้ำพันเอ๋ยพันแสงวัดยาคอยเรือครับเริ่มจะได้เปรียบมาเล็กน้อยที่ปานกลางปิ่นเพชรนาวาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นอย่าชนยางลำนะอย่าชนยางลำนะตั้งลำไม่ได้สปป.ลาวตั้งลำไม่ได้ครับว่าแล้วปิ่นเพชรตั้งลำได้เอาจ้า
เอาแล้วตั้งลำได้แหมมองกันเถินขออภัยไม่ได้ต่อผู้บวชบนเลิศตอนนี้นึกได้แล้วตอนนี้ตั้งลำได้ตั้งลำตั้งเหลี่ยมได้แล้วตอนนี้เอาเลยพี่น้องสปป.ลาวตอนนี้ต้องบอกว่าพยายามจะสู้แต่มาเจอใครไม่เจอแล้วมันชื่อเสียงเรียงน้ำเจอข่าวอ่อนมาเจอใครไม่เจอเจอ1000 แสงครับพี่น้อง
เอาละครับในนาม1000 แสงในหัวเจ้าของฉายาเจ้าตีไม่มีวันตายส่วนในท้ายเพชรสีนิลแต่สีดำไปแล้วเพราะว่าปีนี้เมียจะเลิกเมียจะให้เลิกพายเรือแล้วว่าพายเรือแล้วตัวดำก็ดูทางสายตาเริ่มหนีเรือเสียจีเสียจีไล่ตามเสียจีไล่ตามเรือนี้เริ่มต้องพักปิ่นเพชรนาวาปิ่นเพชรนาวาไล่ตามพันแสงพันแสงหิวหนีหิวหนีมาแล้ว
ว่าแล้วครับโชว์สเต็ปสุดท้ายครับตีไม่มีวันตายขอโชว์สเต็ปให้รู้ครับว่าวันนี้พอสอนี้1000 แสงนั่นเองสเต็ปเลยครับใครดึงสตองพนักงานพายดึงสตองยกนี้ครับ1000 แสงหนี แบบนี้ดีแม่โอ้โห จะไปขาดลำครับแล้ว 1000 แสงก็หนีเข้า
เอ็นใช่
ก็แน่นอนครับว่าถ้วยพระราชทานเรือยาวเล็ก30 ฝีพายเป็นของ1000 แสงอยู่วัดยางคอยเกลือครับ
ลูกที่สี่ของปีนี้ ถ้วยใบที่สี่ของปีนี้
เย่ เดี๋ยวไปยกเรือก่อนพี่
ครับคู่ต่อไปครับพญาธนวันสิงห์โย2จะอยู่ร่องน้ำแดง
ถ่ายไม่ค่อยได้เยอะมากเท่าไหร่
พิจิตรนาวาราชมงคลรัตน์น่านจะอยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับ
เพราะฉะนั้นครับ